สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวก็อดซิลล่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ นี่ครับ มาเริ่มในส่วนแรก ขยับหัวได้ นี่ ขยับแขน ได้ ขยับขาได้ อุ้ย อย่า งอได้สุดประมาณนี้ งอมันต้องอย่างนี้ดิครับ นี่ แล้วก็ขยับอีกข้างหนึ่งได้เหมือนกัน ตัวก็สามารถหมุนได้ หางก็ขยับได้ คลิปนี้เป็น อี พี แรกของผมนะครับ นี่ แต่ผมไม่ขอดัดเจ้าหางนี่นะครับ เพราะว่ามันมีลวดฝังอยู่ข้างในผมกลัวดัดแล้วมันหักนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรีวิวครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปนี้เป็นวิดีโอแรกของผมนะครับ